เรื่องเจ้าจ๋อจอมซนกับเกาะลึกลับ ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีลิงน้อยชื่อเจ้าจ๋อตัวแสบประจำฝูง วันๆไม่เคยอยู่นิ่ง ชอบแกล้งเพื่อนแล้วก็หัวเราะเอิกอาร์กเหมือนเป็นเรื่องสนุก วันหนึ่งเจ้าจ๋อปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงสุด แล้วมองเห็นเกาะเล็กๆลอยอยู่กลางทะเลสาบ เขาตะโกนลั่น
โอ้โห เกาะลึกลับต้องมีของวิเศษแน่เลย
โดยไม่รอใคร เจ้าจ๋อกระโดดลงแพไม้และพายออกไปลำพัง ทั้งที่เพื่อนๆตะโกนตามว่า
จ๋ออย่าไปคนเดียว มันอันตรายนะฮึมของวิเศษจะเป็นของฉันคนเดียว
แพล่องไปจนถึงเกาะ แต่ทันทีที่เจ้าจ๋อก้าวลงฝั่ง พื้นดินก็ดันยุบลง เกาะแห่งนี้มีมนต์วิเศษ ใครที่ไม่ซื่อสัตย์หรือเห็นแก่ตัว จะถูกขังไว้จนกว่าจะเรียนรู้บทเรียน ผู้ที่คิดเอาเปรียบผู้อื่นจะไม่มีวันออกไปได้ ลิงกิฟกับเพื่อนๆรวมตัวกันทันที พายแพตามไปช่วยเจ้าจ๋อ แม้ทุกคนจะเคยโดนแกล้ง แต่ไม่มีใครคิดจะทิ้งเพื่อน
ถึงจ๋อจะซนแต่เราก็เพื่อนกัน
เมื่อมาถึงเพื่อนๆจับมือกันร้องเพลงสามัคคี พลังใจกลับมา พื้นเกาะสั่นอีกครั้ง เจ้าจ๋อร้องไห้โฮกอดเพื่อนๆแน่น
ขอโทษนะทุกคน จ๋อไม่ควรเห็นแก่ตัวเลย
เกาะเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะมีเสียงนุ่มนวลกล่าวว่า เมื่อเจ้าเรียนรู้ที่จะซื่อสัตย์และเห็นค่าความสามัคคี เจ้าก็เป็นอิสระแล้ว ตั้งแต่นั้นมาเจ้าจ๋อกลายเป็นลิงที่มีน้ำใจ คอยช่วยเหลือเพื่อนๆ และไม่แกล้งใครอีก ทุกคนในป่าต่างรักและไว้วางใจในตัวเขา
ของวิเศษจริงๆ คือเพื่อนต่างหาก
ความซื่อสัตย์และความสามัคคีจะพาเรารอดจากปัญหา และทำให้เรามีความสุขที่แท้จริง